เมื่อภัยพิบัติมาเยือนความพร้อมคือสิ่งสำคัญที่สุดในการรักษาชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เขต 14 อุดรธานีได้เตรียมพร้อมทุกด้านเพื่อรับมือภัยพิบัติอย่างเป็นระบบครบวงจร ก่อนที่ภัยจะมาศูนย์ปภ.เขต 14 ได้ดำเนินการวางแผนอย่างรัดกุม ประเมินพื้นที่เสี่ยงภัยในเขตอุดรธานีหนองคายเลยและหนองบัวลำพูพร้อมจัดทำแผนเผชิญเหตุเฉพาะพื้นที่ ฝึกซ้อมแผนร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่พร้อมติดตามและแจ้งเตือนภัย และเตรียมทรัพยากรกู้ภัยให้พร้อมใช้งานทันที เมื่อเกิดภัยศูนย์ปภ.เขต 14 เข้าสู่โหมดปฏิบัติการทันที ส่งชุดปฏิบัติการกู้ภัย พร้อมเรือท้องแบนรถสูบน้ำ และเครื่องจักรกลเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัย บูรณาการทำงานร่วมกับจังหวัดอปท.ทหารตำรวจและอาสาสมัคร เพื่อให้ความช่วยเหลือเป็นไปอย่างรวดเร็วและปลอดภัย เมื่อสถานการณ์คลี่คลายศูนย์ปภ.เขต 14 ไม่หยุดเพียงแค่การช่วยเหลือ เรายังร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ลงพื้นที่ฟื้นฟูบ้านเรือน สาธารณูปโภค และให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในการกลับคืนสู่ชีวิตปกติ พร้อมประเมินบทเรียนปรับปรุงแผนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับภัยในอนาคต ทุกวินาทีคือความรับผิดชอบทุกชีวิตคือความสำคัญ ศูนย์ปภ.เขต 14 อุดรธานีจะขอเป็นพลังสำคัญในการคุ้มครองประชาชนด้วยหัวใจของผู้เสียสละ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เขต 14 อุดรธานี ร่วมปกป้องชีวิตและทรัพย์สินประชาชนทุกคนอย่างสุดกำลัง